สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาในคลิปนี้วันนี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ท่านที่เกิดในราศีธนูในที่นี้ หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวา ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดคศอะไรเกิดพศอะไรก็ตามนะคะ จะต้องเกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 ธันวาไปจนถึงวันที่ 15 มกรานะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่ยิปซีนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีนี้ในการทำนายโชคชะตาราศีไพ่ยิปซีนี้มีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่อิงดวงดาวจะไม่อิงเวลาตกฟากไม่ได้อิงลัคนาใดๆนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดเวลาอะไรก็ตามนะคะ ท่านไม่ต้องไปตึงเครียดซีเรียส มาดูดวงชะตากับแม่หมอ แม่หมอไม่เอาเวลาเกิดท่านมาตรวจเช็คดวงชะตานะ แม่หมอจะเอาเฉพาะวันเกิดของท่านคือเกิดวันที่ 16 ธันวาไปจนถึงวันที่ 15 มกรานี้คือราศีธนูนะคะ ไม่ใช่ลัคนาราศีธนูนะคะ ราศีธนูอย่างเดียวนะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าดวงชะตาของท่านภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน มาดูสภาพทั่วๆไปก่อนนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาของท่านโดดเด่นในเรื่องอะไรนะคะ ตามพื้นฐานดวงของท่านแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของท่านนี้มันโดดเด่นที่ว่าท่านเป็นคนเก่งในการบริหารจัดสรรในด้านการเงินการทองนะคะ เป็นคนเก่งมีศักยภาพมากในการจัดสรรบริหารด้านการเงินและในการดำเนินวิถีชีวิตได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ทำให้การเงินความเป็นอยู่นี่ได้สุขสบายดีนะ ไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะคะ จัดสรรได้ลงตัวดีเยี่ยมนี่คือลักษณะโดดเด่นของท่านในเดือนกุมภาพันธ์มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาแยกทีละเรื่องนะคะ เรามาดูด้านการงานและการเรียนก่อนนะคะ ด้านการเรียนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านนักศึกษา การศึกษาเล่าเรียนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็เรียนไปได้เรื่อยๆไม่มีติดขัดอันใดหรอก ทีนี้เรามาดูด้านการงาน หากท่านที่ทำธุรกิจ ส่วนตัวนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ด้านการงานของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดีมากเลยนะคะดีเยี่ยมเลยเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะดวงชะตาหนุนนำในด้านธุรกิจการงานให้ ท่านนี้ได้ประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงในด้านหน้าที่การงาน จะมีคนบอกกล่าว ต่อกันไปในธุรกิจการงานของท่านแล้วผู้คนมากมายก็จะหลั่งไหลมา <coughs> รับใช้บริการท่านมากมายเลยนะคะท่านได้เป็นปลื้มในการงานมากเลยนะคะการงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ งานของท่านนี้สร้างเงินได้ดีมากเลยได้ งานสร้างเงินได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมากมายทำให้ท่านนี้เป็นสุขใจมากๆเลยนะคะ หากแม้ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาด้านการงานอาจจะยังไม่สร้างเงินให้กับท่านได้คล่องตัวสักเท่าไหร่แต่พอมาสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้ การงานดีมากเลยงานสร้างเงินให้กับท่านได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ต่อไปมาดูการงานสำหรับท่านที่ทำธุร องค์กรห้างร้านบริษัทต่างๆนะคะ ด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ก็ไปได้ดีหากแม้นว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านมีโครงการอะไรที่จะมา จัดสรร มาพัฒนาด้านการงานของท่านนี้ ให้มันได้ก้าวหน้าก้าวไกลให้ไปสู่จุดหมายที่ท่านกำหนดเอาไว้ ดังนั้นขอให้ท่านนี้ทำเลยลงมือทำได้เลยนะคะเพราะว่าเมื่อท่านลงมือทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จเห็นผลดีเยี่ยมเลยนะคะ และธุรกิจการงานของท่านนี้มันยังสร้างเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่าท่านจะทำ เกี่ยวกับธุรกิจในรูปแบบใดก็ตาม มันสร้างเงินงานสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้คล่องตัวดีมากๆเลยนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านจะต้องกอบโกยนะคะดังนั้นขอให้ท่านนี้ได้ขยันขยันขยันเอาไว้นะคะ เพราะว่าการงานมันจะทำให้ท่านนี้ได้ดีมีชื่อเสียงนะคะ งานจะสร้างเงินให้ท่านได้เป็นกอบเป็นกำมากเลยไม่ว่าท่านจะทำบริษัท องค์กรอันใดหรือทำงานรับราชการทำงานบริษัท ภายในเดือน กุมภาพันธ์นี้ ผลงานต่างๆมันจะตอบแทนให้ท่านได้เป็นปลื้มเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านการเงินนะคะเรามาเจาะดูด้านการเงินนะคะ ดูการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านดีในด้านการงานดีแล้วต่อมาการเงินดวงชะตาของท่านก็ยังดีอีกนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ด้านการเงินของท่านก็ถือว่าคล่องตัวดีนะคะเพราะว่า ดวงของท่านที่แม่หมอบอกว่ามันโดดเด่นในด้านการจัดสรรบริหารจัดสรรในการเงินได้ดีเยี่ยมไม่มีติดขัดไม่ขัดสนอันใดดังนั้น ไม่ว่าท่านจะ ทำธุรกิจเกี่ยวสร้างเงินในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะ ท่านสามารถกระทำได้แล้วประสบความสำเร็จได้กำไรได้ดีมากเลยนะคะท่านลงมืออะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองได้กำไรหมดเลยนะคะ ดังนั้นภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงมันหนุนนำท่านดีมากเลยรู้สึกว่าจะคล่องตัวในด้านการเงินนะคะประสบความสำเร็จดีอยู่ คล่องแต่ว่าคล่องตัวในที่นี้หมายความว่า มันไม่ได้คล่องตัวมากๆพุ่งขึ้นมากๆมากมายนะคะคือคล่องตัวก็คือมันประสบความสำเร็จในการเงินระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือท่านก็ยังได้เป็นปลื้มในด้านการเงินอยู่คือ ยังไงก็ตามการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มันไม่ติดขัดขัดสนเลยนะคะท่านสามารถที่จะแก้ไขด้านการเงินได้ลงตัวด้วยดีนะคะท่านรู้จักในการจัดสรรบริหารการเงินได้ลงตัวดีนะคะ และนอกจากนี้ ท่านก็ยังจะมีโชคลาภแห่งการเงิน ในด้านอื่นๆอีกมากมายอยู่นะคะถึงแม้ว่าการเงินที่จะได้มานั้นมันไม่ได้มากมายแต่ว่าท่านก็ยังโชคดีที่จะ มีโชคลาภแห่งการเงินมาจากช่องทางนั้นช่องทางนี้อยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ มาดูด้านแห่งความรักโดยทั่วๆไปสภาพทั่วๆไปก่อนนะคะ ด้านความรักมันก็มีทั้งดีและไม่ค่อยดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่จริงๆแล้วด้านความรักเนี่ยมันก็ดีอยู่ ถ้าหากว่าตัวท่านเองนี้ ไม่มีการคิดมากเกี่ยวกับความรักคือถ้าปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็จะมีความสุขดีในด้านแห่งความรักนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะสองแบบนะคะ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้คนโสด เดือนกุมภานี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ดังนั้นคนโสดหากแม้นว่าที่ผ่านมาหากยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบ พอมาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก กามเทพก็จะแผงสอนมาสู่ตัวท่านนั่นก็คือ จะมีคนมาขายขนมจีบจะมีคนมารักมาชอบมาจีบท่านนะคะ และหากช่วงเดือนนี้ใครมารักมาชอบมาจีบท่านก็คือจีบกันติดนะมาจีบกันก็ได้เป็นแฟนกันนะคะ ก็จะ เมื่อเป็นแฟนกันแล้วก็มีความสวีทหวานกัน มีความรัก มีความเป็นสุขใจเป็นปลื้ม มีความสุขทั้งใจและกายดีสดชื่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้ สำหรับคนโสดที่เคยมีคู่รักมาก่อนหน้านี้ หากแม้นที่ผ่านมาด้านความสัมพันธ์ผูกสัมพันธ์ยังไม่สดชื่น พอมาสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้ ความรักของท่านมันก็โอเคดีมากๆเลย มีความสดชื่นสวีทหวานกัน และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นช่วงเดือนแห่งความรักนะคะ ดังนั้นด้านความผูกสัมพันธ์นี้เป็นสุขใจมากเลยทั้งท่านหญิงทั้งท่านชาย สวีทหวานกันดีดีมากเลยเป็นเดือนแห่งความรักดีเยี่ยมเลยนะคะ ทีนี้หากแม้นว่าท่านจะถามว่าเมื่อความรักดีแล้ว หมายถึงคนโสดนะคะ จะสามารถลงเอยตัดสินใจแต่งงานได้ไหม หรือว่า ถ้าบอกคนรักให้มามั่นหมายมาสู่ขอมาแต่งงานอันนี้ จะประสบความสำเร็จไหม จะได้แต่งงานไหม จะลงเอยได้ไหม คำตอบก็คือ ท่านจะประสบความสำเร็จนะคะ หากท่านต้องการที่จะแต่งงานอยากจะลงเอยแต่งงาน มีครอบครัวให้เป็นเรื่องเป็นราว ดังนั้นภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านสามารถขอความรักกับคู่รักของท่านได้เลย บอกได้เลยว่าถึงเวลาที่จะได้ลงเอยแต่งงานมั่นหมายกันแล้ว แล้วท่านก็จะสำเร็จสมหวังนะคะ หรือหากท่านไม่ต้องการยังไม่ต้องการที่จะแต่งงาน ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ก็ไม่มีปัญหาอันใดนะคะ ไม่มีอุปสรรคอันใดเลย ก็ยังมีความรักใคร่ดีต่อกันอย่างสม่ำเสมออยู่นะคะ เป็นสุขดีมากๆเลยนะคะ วันวาเลนไทน์นี้ นะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ในที่นี้หมายถึง คนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานมาอยู่รวมกันนะคะ จะจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ได้นะคะ มาอยู่รวมกันนี่คือความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ทีนี้ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ความรักของท่านก็ดีนะคะ สถาบันครอบครัวยังดียังมั่นคงอยู่ ท่านที่เป็นสามีก็สามารถกุมใจภรรยาได้ ท่านที่เป็นภรรยาก็กุมหัวใจสามีได้นะคะ ต่างคนทั้งสามีภรรยา ต่างก็กุมหัวใจซึ่งกันและกันได้ดีเยี่ยมเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในความรักความผูกสัมพันธ์ มีแต่ความรักใคร่มีการเอาอกเอาใจกัน มีการ take care กันดีและมีความสวีทหวานกันดีมากๆนะคะ มีความทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจกันดีนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เป็นสถาบันครอบครัวที่มีความอบอุ่น เข้าอกเข้าใจกันดีมากๆเลยนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หากแม้นว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมา หรือในปี 63 ที่ผ่านมา หากแม้นสถาบันครอบครัวมันยังไม่อบอุ่น มันยัง ติดขัดกันอยู่ มันยังขัดอกขัดใจกันอยู่นะคะ มันยังไม่ราบรื่น พอมาสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนแห่งความรัก กามเทพก็มาแผงสอนให้ ท่านทั้งสามีและภรรยานี้ เข้าอกเข้าใจกัน มีความรักดีต่อกัน มีเสน่หาซึ่งกันและกันดีมากเลยนะคะ ต่างก็มีเสน่หาซึ่งกันและกันนะคะ ให้ความสำคัญต่อกันดีมากๆเลย จริงๆแล้วด้านความรักมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้ที่แม่หมอบอกว่ามันจะมีปัญหามีความทุกข์บ้างเล็กๆน้อยๆเป็นบางช่วงนั้นก็มันจะเกิดที่ว่า ตัวท่านอาจจะคิดเล็กคิดน้อย คิดเล็กคิดน้อย คิดน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะบางครั้งบางช่วงคู่ของท่านนั้น อาจจะ มุ่งกับการสร้างงานสร้างเงิน ดังนั้นอาจจะไม่ได้มีเวลามาสนใจเอาอกเอาใจสวีทหวานกับท่านมา take care ท่าน ท่านก็เลยคิดมากน้อยเนื้อต่ำใจก็คิดกลัวว่าเขาจะออกนอกลู่นอกทาง กลัวเขาอยากจะเลิกลาอะไรกับเราประมาณนี้ คิดแล้วก็เศร้าคิดแล้วก็เครียดนะคะ แต่ความทุกข์นั้นมันก็จะเกิดแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเป็นบางช่วงเท่านั้นเองนะคะ อย่างไรก็ตามในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้ตามพื้นฐานดวง กำหนดเอาไว้ว่าหากแม้นว่าตัวท่านนี้ มีปัญหาเรื่องอะไรหนักอกหนักใจในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ท่าน จงใช้สติและก็ มีความคิดในการมาพลิกแพลงมาซิกแซกในปัญหานั้นนะคะ มาแก้ไขปัญหาโดยการรู้จักพลิกแพลงซิกแซกนะคะ แล้วท่านก็จะไปได้ดีประสบความสำเร็จในปัญหานั้นนะคะ ทีนี้กล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านที่เกิดในราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ ตัว ดวงชะตาของท่านนี้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะมีโชคลาภในด้านการเงินการทอง และจะมีโชคลาภเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ หากช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หากใครต้องการที่จะซื้อบ้านซื้อช่องหรือขายบ้านขายช่อง จะประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะ คือ ท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นี้ จะประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะในช่วงเดือนกุมภานี้ทำมาค้าคล่องเลยนะคะ การเงินสะพัดมาอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ โอเคก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิด ราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์นี้จงมีแต่ความสุขจงมีแต่โชคแต่ชัยนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองท่านให้ปลอดภัยจากพยันอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะเพราะว่าตามพื้นฐานดวงแล้ว ท่านไม่มีเคราะห์อันใดเลยนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของท่านไม่มีพยันอันตรายต่างๆอยู่แล้วนะคะสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ โอเค สำหรับการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะแม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ การจะมีความแม่นยำมากหรือแม่นยำน้อยมันก็อยู่ที่บารมีของแต่ละคนนะคะเพราะบุญบารมีแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะดังนั้นความแม่นยำหรือความไม่แม่นยำ จะมากจะน้อยก็อยู่เฉพาะบุคคลนะคะทีนี้ว่าถ้าหากว่าใครต้องการที่จะดูดวงชะตาให้เกิดความแม่นยำฉมังโดยตัวของท่าน ส่วนตัวของท่านโดยแท้จริงแล้ว ขอให้ท่านนี้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะว่าแม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ยิปซีผสมผสานกันแล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ ได้ด้วยส่วนตัวของท่านเองและจะเป็นดวงแม่นยำโดยตัวของท่านเพียงผู้เดียวนะคะ นั่นแหละความแม่นยำจะเกิดขึ้นกับท่านแท้จริงเลยนะคะ และหากใครไม่สะดวกมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านเพราะว่าบางท่านก็อยู่ไกลจากแม่หมอแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างภาคอยู่ต่าง ประเทศอะไรอย่างนี้ไม่สามารถมาดูที่บ้านแม่หมอได้ดังนั้น เราก็มาตรวจเช็คดูดวงชะตาทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะมาเปิดกล้องวิดีโอแล้วแม่หมอก็เอาวันเดือนปีเกิดของท่านมารวมกับไพ่ยิปซีนี้แล้วท่านก็สามารถที่จะสื่อสารกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไพ่ในใบที่เป็นจริงสำหรับดวงชะตาของท่านได้แม่นยำฉมังเช่นเดียวกันนะคะ โอเค แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกดูทางออนไลน์ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอ ก็ขอให้ท่านทุกคนนี้ เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอเป็นประจำนะคะเพราะว่าแม่หมอจะตรวจดูดวงชะตาทุกทุกเดือนทุกๆปีนะคะ แต่ละเดือนนี้แม่หมอก็จะตรวจดูทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ ตรวจทุกเดือนทุกปี มาเป็น FC แม่หมอประจำตลอดไปแล้วท่านก็จะได้ล่วงรู้เกี่ยวกับการดำเนินวิถีชีวิตของท่าน เพราะว่าในการตรวจเช็คดวงชะตามันเหมือนไฟฉายแม่หมอเปรียบเสมือนเป็นไฟฉายส่องทางให้ท่านไม่ได้เหยียบขวากหนามนะคะ ดังนั้นท่านก็สามารถที่จะเอาสิ่งต่างๆที่ท่านได้รู้นี่มาปรับปรุงแก้ไขในการดำเนินวิถีชีวิตของท่านได้นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจากไปตอนนี้นะคะ ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และก่อนจากกันขอให้ท่านทุกคนที่เกิดราศี ธนูนี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หากท่านใดมีปัญหาอะไรอยากถามแม่หมอ คอมเมนต์มาเลยนะคะ แม่หมอยินดีที่จะตอบให้ท่านได้ทุกเรื่องนะคะ และแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชม และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นคนต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากๆนะคะ Thank you so much. บ๊ายบาย